สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพนุชก็ มาทำ สวนการ์เด้นนะคะปลูกต้นไม้ ปลูกว่าน ปลูกว่านหลายอย่างค่ะ นี่ก็คือการ์เด้นของป้าพัฒนุชค่ะ อันนี้ก็จะชื่อ เขาเรียกว่าดอกค่ะ ดอกอะไรนะ ดอกเงิน ดอกทองอะไรเนี่ย แต่ก็ต้นสวย อันนี้ก็จะเป็น ดอกอะไรหลายๆอย่าง อันนี้ก็ทำสวนการ์เด้นทั้งวันเลย ทำอยู่คนเดียวนี่แหละ วุ่นวายอยู่คนเดียว <laughs> ใกล้เสร็จละ หลังบ้านของป้าเอง วันนี้ไม่ได้ไปสวน นี่อยู่หลังบ้าน จะถ่ายให้ เพื่อนๆดูนะคะ ป้าพนุชจะถ่ายให้ดูค่ะนี่ สวนการ์เด้นของป้าพนุชเอง หลังบ้าน เพิ่งจะทำได้สองวันยังไม่เสร็จเลย นะคะจะให้ชม <laughs> นี่นะคะ เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยว นี่จะเป็นว่านทั้งนั้นเลยนะคะ มันคือไม่ใช่ดอกไม้ค่ะ คือเป็น เป็นว่านมงคลนะคะ เป็นว่านมงคลทุกอย่างเลย จะไม่มีดอกไม้เลย ไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าพนุชด้วยนะคะ สับตะไคร้ให้ป้าพนุชด้วยนะคะ บ๊ายบาย